สวัสดีค่ะพ่อพี่น้อง กินข้าวเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ ในเมนู ก้อยไข่ ก้อยไข่ กับข้าวเหนียวฮ้อนๆมาเด้อพี่น้องเด้อบ่ฮู้กล้องชัดบ่ กินก้อยไข่มดแดงนำยายเพชร มาแม่ลูก พักน้อย มากินข้าว เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ ก้อยไข่มดแดง มากินลูก ก้อยไข่มดแดงลูกชายเพิ่นไปแง่เมื่อวาน กินกับผักสลัดเนี่ย แล้วก็กินกับใบกระโดนนะแต่ว่าพอได้ไปหา อันนี้พี่น้องเด้อก้อยไข่มดแดง อาหารชั้นสูงเด้อมื้อนี้ แขกมาแม่ ลูกชายเรากินบ่เป็น จักของแซ่บนะพี่น้องเนาะ น้องจอกมันก็กิน สามีเราไปตลาดมันมา ซื้อเนื้อมาจุแล้ว มาไปกินค่ะ เนี่ยลูกชายมันกินแล้วก็บ่มา ถึงบ่เนาะพี่น้อง กล่องชัดป่ะ แขกน้อยไหมแม่ลูก ครับจ้ะพี่น้อง ผักสลัดกินกับหยังกับข้าวกันเนาะ ฉันมาได้จังหันล่ะ มามา เอา เอาเลยลูก เอาไม่เอาลูก น้องกินไม่เป็น ลูกชายอยากอ่ะ ลูกชายเขาอยากนำพี่น้อง แสงจากไหนมาไหนเนาะ มาเด้อพี่น้องเด้อ มากินข้าวพ่อสั่ง
เอาเอา
เราไปหยัง
อัน สิบเอ็ดขายอยู่เลย
สิบเอ็ดบ่
แม่น เพิ่นหลายกว่าหมู่ซื้อแพงกว่าหมู่น่ะ
สิบเอ็ด สิบสองก็บ่ได้
บ่บ่ได้บ่ได้เห็นเสียงบ่ได้ยินฟังเสียงอยู่เด้ให้ไปนี่
อืม
ไปประเมินกันหางาน
เป็นเพื่อนกันหนางาน
หน้าคุณและหน้าเรารถมันต้องมีคลิปเสียงต้องแก้ฟังเสียงมันยังดีอยู่บ่
รถน่ะมันยังดีแต่ว่ามันเลี้ยวบ่ได้
อืม
มากินข้าว
ไปตัวอีเสียเดียว
มาไปตลาดสิบเอ็ดครึ่งเด้อ
แล้วฟังเบิ่งเสียงมันก่อน
เอาไปไปสตาร์ทเบิ่งที่ไหนอยู่น่ะ
หน้าเนาะ
อืม
จอดอยู่หันมีคนอยู่อยู่บ่ย่าอยู่อยู่
ยายบ่อยู่กับสตาร์ทเบิ่งรถ
อัดคลิปเบิ่งรถเนาะประเมินราคาเบิ่งว่ามันฮอดบ่คันพอไปได้ก็สิเอาเงินมาจ่ายไว้
อืม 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 สิบเอ็ดครึ่งว่าสั่ง รถยังอยู่หญิงเดี๋ยวจะมันเลี้ยวบ่ได้ซื่อๆรถบ่ได้ขี่โอ้บ่ได้ขับนะ เขาจะมา หาซื้อรถไถพี่น้อง รถไถซื้อตั้งแต่สมัย ลูกชายเกิด ก็นี่ลูกชายก็สามสิบปีแล้ว เด้อพี่น้องเด้อ บ้าแซ่บค่ะ ผักสลัดเข้ากัน ก็ข้าวมันยัง ก้อยหมักหลายนึง <laughs> ว่ามันลูกชายสิกินน้ำแล้วกินบ่เป็น อืม เข้ากันคักผักสลัด <laughs> เบิ่งเขา เบิดกินแล้วพี่น้องเอ้ย ไข่มดแดงก้อยมาหลาย กินก็เบิด <laughs> แซ่บ ก้อยหลายโพดพี่น้อง กินบ่เบิด <laughs> ว่ามันลูกชายสิมากินน้ำแล้วบ่กินพี่น้อง กินข้าวหมดอย่างบ่เป็นแล้วค่ะอืม แล้วเพชรก็สิส่งไปกินเที่ยงแล้วเนี่ย ก้อยพัวลูกข้าวบ่กิน <laughs> กินข้าวจนสิเบิดติบพี่น้อง อืม อร่อย แล้วอิ่ม <laughs> คำสุดท้ายนะพี่น้องเนาะ อิ่มไหม อืม แซ่บ บอกเลยว่าแซ่บ พ่อชายแล้วบ่จักกิน แล้วบ่จักของแซ่บ คำเกินคำสุดท้าย ยังหวานลงคือกล้วยพี่น้องก็อิ่ม คลิปนี้จะไปขอลาก่อนนะพี่น้องเด้อไปที่เวียกเฮ็ดงานก่อน <laughs> คลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะ